รับจ็อบคืนอยู่อะค่ะ ตอนนี้อะค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มา
เรียน
ไปเรียนกลับมาแล้วแต่ว่า ฮัลโหล ผมอยู่ห้อง
เดี๋ยวก่อนเขาไม่มีรายชื่อ
กี่ร้อยโลแล้วเนี่ย เฮ้ย คนแรกครับ
วัดไข้ก่อนนะคะ น้องมิว ปั๊มแขนด้วยค่ะ ปั๊มแขนด้วยค่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาตั๋วให้เขาเลย
ครับครับถ่ายรูปหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว วัดอุณหภูมิให้ก่อน ปั๊มแขนด้วยนะจ๊ะ
ไม่เข้าแล้วบวชเนี่ยที่ไม่เข้าบวชกับไม่ต้อง
แต่แค่ลอยหล่อน้อยกว่าน้อง
หมายเลข 7 อานนท์ อมรเลิศศักดิ์
วันนี้นะคะ เชื่อว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่ดีที่สุดนะคะ เล่นได้3แต้มนะคะ
ไปวันนี้ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะ3แต้มเท่านั้นไป 1 2 3
ป้ายไม่ให้เข้าเลย
วันนี้ยิงไปเลย ปทุมทองสอง
แต่ตอนเฮลงได้ไม่เป็นไร เอาทูลงได้ต้องเจอเสริมกลาง
ไป
โอ้แหละไปแล้วดูตัวดิ ให้มันเล่นข้างเดียว
ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋องตราซื่อสัตย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทกาย ICT จำกัดมหาชน